สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนสบายดีบอกินข้าวหรือยัง วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆมาทำสลัดปลาแซลมอนย่างนะคะทำทานมื้อเที่ยงกันเนาะ
เรามาดูของที่จะต้องเตรียมกันนะคะ ก็จะมีแตงกวา ผักสลัด มะเขือเทศ พริกหวาน เห็ดบรอกโคลี ปลาแซลมอน และในส่วนของเครื่องปรุงรสนะคะ เราก็จะมีเกลือพริกไทย แล้วก็น้ำมันมะกอกค่ะ
เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะสิ่งแรกที่เราจะเริ่มทำนะ เราก็จะใส่ปลาแซลมอนนะคะ เข้าไปในหม้ออบลมร้อนนะ เวลาที่เราจะใช้อบนะคะ เราก็เลือกเป็นเมนูปลานะคะ ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศา สิบนาทีนะคะ โอเค ในระหว่างที่เรารอปลาแซลมอนของเราสุกนะ เราก็จะเอาเห็ดแล้วก็บรอกโคลีนะ มาผัดรอค่ะ บรอกโคลีค่ะ พอเห็ดกับบรอกโคลีสุกดีแล้วนะ เราก็ตักใส่จานเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับเมนูผัดของเราทีนี้เราก็จะมาเตรียมสลัดกันค่ะเราก็หั่นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ จะใส่ทั้งหมดลงไปเลย
น้ำสลัดนะคะ เราก็จะใส่เป็นน้ำมันมะกอกนะคะ
ปรุงรสง่ายๆนะคะ ก็ใส่แค่เกลือแล้วก็พริกไทยนะคะ จากนั้นนะคะก็แค่คน นี่เองนะคะ ง่ายมากๆเลย เสร็จแล้วเรียบร้อยนะ ก็ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ สุกแล้วนะคะเพื่อนๆสำหรับแซลมอนของเรานะ อยากจะบอกว่ามันติดหม้ออบลมร้อน เราควรที่จะหาน้ำมงน้ำมันมาทาก่อนนะคะ ก่อนที่จะเอาลงไปแต่ไม่เป็นไรเนาะก็โอเคนะคะ เรียบร้อยนะ ก็ตักเสิร์ฟเลยค่ะ
เสร็จแล้วเรียบร้อยนะ ก็ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยค่ะ แหมทำง่ายซะขนาดนี้เพื่อนๆต้องลองไปทำกันนะคะ
แซลมอนของเราวันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ได้ทาถาดหม้ออบลมร้อนนะคะ ก็เลยทำให้แซลมอนเนี่ยมันติดถาดได้ออกมาอย่างนี้ เพราะว่าก็พยายามแกะนะคะทุกคน ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะชอบเมนูที่เรานำมาฝากกันในวันนี้เนาะ ก็ทำทานง่ายไม่ต้องปรุงแต่งอะไร เพราะว่าผักเห็ดปลาแซลมอนบรอกโคลีพวกนี้นะ เขาก็จะมีรสชาติที่อร่อยของเขาอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปปรุงอะไรเลยเนาะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวไปแล้วนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ